ปราสาทนี้คอยดูแล
อันนี้คือเจ้าชายที่ถูกสาปชื่อเจ้าชายอะไร
ผู้พิทักษ์ ปีเตอร์นะนะ
เจ้าชายวิกเตอร์
ปีเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยก็จำไม่ได้ละ
เหตุที่ถูกสาปเพราะว่าเขาไปฆ่า
ลิตเติ้ลปีเตอร์หรือปีเตอร์ลิตเติ้ล
เขาไปฆ่าบาทหลวงนะฮะ
จำไม่ได้ละ
เพราะฉะนั้น วิญญาณก็เลยล่องลอยอยู่ในพระราชวังแห่งนี้ จนบัดนี้ เราเดินเดินไปอาจจะเจอก็ได้นะครับ อันนี้คือภาพจำลองพระราชวัง ที่อยู่ในห้องนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อในชั้นสามนะ ระวังวิกเตอร์นะครับ เจ้าชายที่ถูกสาปคือพระองค์นี้นะครับ เนี่ยฮะ ทำให้ต้องอยู่ใน เมืองนี้ ปราสาทนี้ ตราบชั่วกาลนาน จนกว่าจะพ้นคำสาป นี่ฮะ อันนี้มองลงไปนะฮะ เห็นทิวทัศน์ข้างล่าง ที่เป็นโถงตรงกลางนะครับ